ครับสำหรับเรือที่เห็นนี่มีชื่อว่าเรือโอด้าเหลียนนะฮะโอก็แปลว่าแร่นะส่วนด้าเหลียนก็เป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศจีนนะ เรือขนาดนี้เรียกว่าเรือขนาดเวลแม็กนะหรือไชน่าแม็ก ซึ่งเป็นเรือขนาดที่ใหญ่ที่สุดซึ่งสามารถเข้าที่เทียบท่าที่ท่าเรือของประเทศจีนได้นะ เรือขนาดนี้ไม่สามารถที่จะผ่านช่องแคบมาลากาได้นะ เพราะว่าเมื่อบรรทุกเต็มที่จะกินน้ำลึกถึง ยี่สิบสามจุดสาม เมตรแต่ช่องแคบมาลากาอนุญาตให้เรือที่กินน้ำลึกไม่เกิน ยี่สิบจุดห้า เมตรเท่านั้นที่ผ่านได้นะ ท่าเรือที่เห็นเนี่ยมีชื่อว่าท่าเรือเตลักลูเบีย ซึ่งตั้งอยู่ในช่องแคบมาลากา ซึ่งทางบริษัทเวลซึ่งเป็นบริษัทเหมืองแร่ของบราซิลเนี่ยมาเช่าพื้นที่ เพื่อจะทำท่าเรือ ให้เป็นจุด ถ่ายเทสินค้าหมายความว่าหมายความว่าท่าเรือเนี่ยถ้าเรือใหญ่บรรทุกสินค้ามาแล้วไม่สามารถผ่านช่องแคบมาลากาได้เขาจะมาถ่ายถ่ายเทสินค้าลงที่ท่าเรือแห่งนี้ก่อนก่อนที่จะวิ่งผ่าน ถ้าเราขุดคลองไทยลึกถึง สามสิบ เมตรเนี่ยเรือขนาดนี้มันจะวิ่งผ่านได้เลยนะไม่จำเป็นต้องไปไปถ่ายถ่ายเทสินค้าลงที่ท่าเรือเตลักลูเบีย เรือขนาดนี้จะเป็นหนึ่งในลูกค้าที่สำคัญของคลองไทยเพราะเราอนุญาตให้เขา วิ่งเรือผ่านได้เลยโดยไม่ต้องไปลดปริมาณสินค้าลง